วัดพระธรรมกาย เพลิดพรายด้วยเพลงธรรม ชุ่มชื่นด้วยเงาไม้คำ เย็นด้วยลำน้ำล้อเลี้ยว วัดพระธรรมกายสงบคลาย เกาะกลางน้ำเชี่ยว ยึดมั่นด้วยพระธรรมให้หมู่ชน เกาะเหนี่ยวหนีกรรม วัดพระธรรมกาย อบายพ่ายด้วยลำนำ ภาคเพียรสมาธิลำ เกิดเป็นกายธรรมโชติช่วง วัดพระธรรมกายละไม้เชตวัน ในการหลวง แสงที่ไกลสว่างส่องทางหลวง ธรรมกายโชติช่วงนิรันดร์
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ อันเมยังปัญจ สิกขาปฏปะทังพนามะเส อาณาติปาตาเวรมณี อันทินานานาเวรมณี กาเมสุมิชฌาจาระเวรมณีพิษ มุสาวาทาเวรมณีแมท สุราเมรยมัชฌะปมา ทฐานาเวรมณี ห่วงบุญห่วงกุศล ที่ใหญ่มากแปดประการ คือการถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง การสมาทาน ศีลห้าให้บริสุทธิ์ อันเป็นไปเพื่อประโยชน์ เกื้อกูลเพื่อความสุข อันนำมาซึ่งสิ่งที่น่ารักน่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจ เป็นไปเพื่อสู่สุคติ เราได้สมาทานกันแล้ว การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทางปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงบุญญาติได้ บุญดัดรอน วิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเรา เวลามีทุกข์เราก็ทำบุญ ทำให้ใจที่ขุ่นมัวเศร้าหมองนั้น กลับเป็นใจที่ใสสะอาดสว่าง ทำให้วิบากกรรมจะส่งผลก็ไม่ได้ช่อง เข้าไปตัดรอน ถึงคราวใกล้ละโลก ก็จะมีทั้งภาพบุญและภาพบาป บางคนมีแต่ภาพบาปก็บายบาย บางคนมีทั้งบุญและบาปก็ชิงช่วง แต่ถ้าเกิดคนที่มีบุญมากก็สบาย กำลังบุญมากกว่า นึกถึงบุญบ่อยๆ ทำบุญบ่อยๆ อย่างต่อเนื่อง ในที่สุดบุญมากก็ใสสว่างบุญมากจนกระทั่ง ไม่มีเครื่องปิดเครื่องบัง เข้าถึงดวงปฐมมรรคเข้าถึงพระธรรมกาย เห็นแจ้งแทงตลอดได้ เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เพราะฉะนั้นบุญนี่เราต้องทำ โดยเฉพาะการเดินทางไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ยาวไกลแสนไกลต้องมีบุญมาก เพราะฉะนั้นโอกาสจะทำบุญมีตอนเป็นมนุษย์นี้เท่านั้น พ้นจากมนุษย์ไปแล้วหมดโอกาสทันที ยังไงก็หมดโอกาส จึงต้อง ลงมาสร้างบารมีในโลกมนุษย์ แต่เมื่อเป็นมนุษย์แล้วไม่ยอมสร้างบารมี ก็เท่ากับว่าไม่ได้มาสร้างบารมี เพราะฉะนั้นเราเกิดมาสร้างบารมี ก็ต้องสร้างบารมีกันต่อเนื่อง เพื่อเอาบุญนั้นเป็นเสบียงติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ยาวไกลแสนไกล ผู้ที่มาปล่อยปลาปล่อยโค เจ้าภาพส่วนใหญ่ก็ปรารถนา ที่จะเอาบุญเนี้ยตัดรอน วิบากกรรมไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วย เพราะฉะนั้นเราก็ปีติใจในบุญ นอกจากจะเป็นเสบียงไปในอนาคตแล้วปัจจุบันก็ตัดรอนบาป ตัดได้มาก โดยเฉพาะ วันอาทิตย์ต้นเดือนนี้ ก็จะต้องอาราธนามหาปูชนียาจารย์ช่วยกรุณาคุ้มบุญให้ลูกหลาน ตัดรอนบาป มหาปูชนียาจารย์ก็มีอานุภาพ ท่านแม้จะไม่อยู่ก็เหมือนอยู่เพราะวันอาทิตย์ต้นเดือน มหาปูชนียาจารย์ก็จะนำเราบูชาข้าวพระ เอาบุญให้กับเรา เอาพังบุญให้กับเรา เราก็จะต้องทำบุญด้วยปฏิบัติธรรมด้วยไม่หลับด้วยตอนตรงนั้น ช่วยได้จริงๆ case study วันนี้ พ่อนะ พี่ชายพี่ชาย ประสบอุบัติเหตุ กระดูกหัก หลายแห่ง เส้นเอ็นขาด ต้องผ่าตัดถึงสิบสามครั้ง ด้วยวิบากกรรมอะไร ครูผู้ใหญ่ก็ตอบเพราะวิบากกรรม ในชาติก่อนเป็นนายพราน ขุดหลุม ล่อสัตว์เอาไว้ เมื่อสัตว์ได้ตกลงไป ในหลุมนั้นก็เอาหินเนี่ยทุ่ม มันกระดูกก็หักตาย แล้วก็หรือทำกับดักสัตว์ไว้ ให้สัตว์มันมาติดที่ขาเนี่ย เส้นเอ็นมันก็ขาด แล้วก็ฆ่า หรือปล่อยให้กับดักติดอยู่อย่างนั้นแหละ มันไม่ต้องรีบฆ่าเอาเก็บไว้เป็นอาหารคือไม่ต้องแช่เย็น ปล่อยอย่างนั้น ตัดทุกข์ทรมานมาก มากๆแล้วก็ตาย กระดูกจึงมาแตกหักหลายขั้น ที่หายได้เพราะวิบากกรรมเบาบางแล้ว และบุญที่ทำให้พระพุทธศาสนาและ มาให้คุณยายอาจารย์ช่วย ให้คุณยายอาจารย์ช่วย โดยอนุภาพ วิชาธรรมกาย ของมหาปูชนียาจารย์คือคุณยายอาจารย์ ทำให้หายได้อาพอเราสาธุการตา เนี่ย เพราะนั้นนี่อนุภาพ ของวิชาธรรมกาย เราก็จะต้อง ทำบุญให้มากด้วยอาราธนา คุณยายอาจารย์ หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายอาจารย์ช่วยกรุณาแก้ไข ให้ด้วยวันนี้สำคัญตั้งใจให้ดี เรามาปล่อยปลาปล่อยโคก็จะได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ ว่าไปแล้ว ปล่อยกันมาจนทั้งถึงทุกวันนี้ แม้ว่าฝนจะตกแดดจะออกน้ำท่วมลมพัดโควิดล้อมวัด <coughs> น้ำแห้งอากาศร้อนอากาศหนาว พายุมาไฟดับ อะไรไงไม่รู้ไปปล่อยปลากันทุกวัน ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว โดยมีอาโกเป็นประธานในนามชมรม ปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ถ่ายทอดเสียง ตามสายให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าอาโกทุกท่านได้รับฟัง ปัจจุบันก็มีซูมถ่ายทอดไปทั่วโลก โดยมหากรุณากับพระเดชของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็ขออนุโมทนาบุญกับอาโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้าอย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ
สาธุ
ก็ขอให้แข็งแรงอายุยืนไม่เจ็บไม่ป่วย เรือเร็วแรงแซงอันดับหนึ่งตลอดไปอุปถัมภ์ ค้ำชูวิชาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายตลอดไปเถิด
สาธุ
เรามีทุกวันนี้ได้เพราะมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกสิ่งทุกอย่าง ศาสนสถานปูชนียสถาน การทำบุญทุกอย่างทุกบุญทั้งหมด มาจากหลวงพ่อทั้งนั้นเลยทานศีลภาวนา คำสอน อาคารศูนย์กัลยาณมิตรทั่วโลกศูนย์กัลยาณมิตรทั่วประเทศศูนย์สาขาทั่วโลก ศูนย์ฝึกอบรม บีสตา ชมรมพุทธ ตักบาตร บทพระ ทั่วประเทศทั่วโลก ข้าวสารอาหารแห้งตักบาตรไปยัง สามจังหวัดชายแดนภาคสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้และทุกๆบุญคือทั้งหมดเนี่ยภาวนากันทุกวัน ถ้าไม่มีหลวงพ่อเราท่านทั้งหลายนี่ ทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้ทำบุญอย่างนี้ ไม่มีโอกาสอย่างนี้ ไม่ได้มีวันนี้ไม่ได้มีตรงนี้ไม่ได้มีวัดไม่ได้มีพระเจดีย์ไม่ได้มี สภาธรรมกายอะไรต่างๆพระหลวงพ่อเป็นผู้นำให้เราได้มีโอกาสร่วมสร้าง เราก็ได้สร้างพระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านอย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ
สาธ
เราก็กราบแทบเท้าหลวงพ่อ
ุ
ก็ทำบุญอุทิศให้กับท่าน เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ได้แก่ปล่อยโคท้อง สามตัวปล่อยปลาไข่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม เจ้าภาพปล่อยโคได้แก่หนึ่งบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยและมหาปูชนียาจารย์โดยคุณสุมิตรสิริพรพรสิทธิ์ ด่านวณิชและครอบครัวนครหลวงสิบสาม ปล่อยโคท้องตัวใหญ่หนึ่งตัวปล่อยปลาไข่สองร้อยกิโลกรัม
สาธุ
บูชาธรรมหลวงปู่สดหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาติกาจันทร์ขนนกยูง โดยคุณวิทูลขันโทพร้อมครอบครัวและ หมู่คณะปล่อยโคท้องตัวใหญ่หนึ่งตัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
บูชาธรรมหลวงปู่พระผู้ปราบมารหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตชีโว โดยกัลยาณมิตรศิระพรชัยเดชสุนทรวัฒน์ กัลยาณมิตรมาลัยหวังงามกัลยาณมิตรสุนี วนาโรจน์อุทิศบุญให้แม่คำพ่อบุญมีน้องบุญเรืองด้วงสั้น ปล่อยโคท้องตัวใหญ่หนึ่งตัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ได้แก่มหาปูชนียาจารย์บูชาธรรมโดยพระภิกษุรุ่นสิบสี่ปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
คุณนวลปรางคุณสุนทรินเด็กชายตราวินจันทนาและครอบครัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
ทุกวันทีเดียว ขออนุโมทนาอย่างยิ่งนะสามกัลยาณมิตรธนากรธนกรณดานิยมศิลป์และครอบครัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
สี่หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยรูปพระธรรมวัดพระธรรมกาย เสียเต้นปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
ห้าคุณกรุณาร้านกล้วยอบ แผ่นตรามิสเตอร์บัน มิสเตอร์บัน คุณเลี่ยนและครอบครัวดำ ครอบครัวลำดับวง ครอบครัวกิติจำเริญครอบครัวคุ้มวงครอบครัวพรหมอ่อนปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
มหาปุชนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดย <coughs> คุณพ่อวิสิทธิ์คุณแม่ศรีสมัย สิริมาศรุจิรัตน์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุพจน์พัฒนศรีและครอบครัวเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดกายมิตรรุจิรัตน์พัฒนศรี อาจารย์แอนปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัมตา ถูเจ็ดบูชาธรรมมหาปุชนียาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายทั้งสอง โดยสวรรค์แอนลอฟเทเลอร์ กัลยาณมิตรกนกวันมิกกัลยาณมิตรเรือพิมพ์ ไฟเออร์ทักกัลยาณมิตรอัมพรวอนเทอร์และลูกพระธรรมรวมใจไทยไร้แลนด์ปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
แปด พระมงคลเทพมุนีหลวงปู่หลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อทัตตาชีโวคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาติกาจันทร์ขนนกยูงบูชาธรรมโดยพ่อเอื้อแม่ป๋องและลูกหลาน ญาติพี่น้องครอบครัวทวีสุขวันคล้ายวันเกิดของพ่อเอื้อทวีสุขปลายปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
เก้าบูชาธรรมมหาปุจนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยและหลวงพ่อทัตตาชีโวโดยกัลยาณมิตรกิติพันธ์เพชรเกราะเนื่องในวันคล้ายวันเกิด คุณแม่มนทาคุณพ่อ จุมพลกัลยาณมิตรวันสิริ เพชรเกาะกัลยาณมิตรต่อศักดิ์พองสิริทรัพย์กัลยาณมิตรณัชชารีเรืองวุฒิสานนท์และครอบครัวปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
สิบหลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยตาพูนยายเหลี่ยลุงสาครเพชรน้อย นายนุกูลณนครนางเสี้ยนณนครปลายปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
อาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่างช่วยกรุณาคมบุญให้ลูกหลานด้วย อันมยังพุทธัสสะภะคะวันโต อุปพันธ์คณมกะเรืองกะโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวันโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพุทธเจ้ารวมใจ
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
<coughs> ทุกทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
สัพเพสัตตา
เพสัตตา
อเวรา
เวรา
อเนคา
อานีคา
อัพยาปชา
พยาปัชชา
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ป ริหารันตุ
ปาริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเว
<coughs> จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ร จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
โคนท้องและปลางไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
โคนท้องและปลาไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี
ข้อบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
พ้นจากความ กาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุ
<coughs> ให้สิ้นสรรพโศก
กข์ ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมาร
และวิบากมาร
ทั้งคนภัยคนพาล
ทั้งคนภัยคนพาล
โรคภัยใดๆอุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
โรคภัยใดๆอุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
ภัยก่อการร้าย
ภัยก่อการร้าย
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยในวัฏสงสาร
ในวัฏสงสาร
ขอให้ไม่สามารถ
ขอให้ไม่สามารถ
บีบคั้น
บีบคั้น
ตัดรอน
ตัดรอน
ชีวิต
ชีวิต
ตัดรอน
ตัดรอน
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
ตัดรอน
ตัดรอน
การสร้างบารมี
การสร้างบารม
ของข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ี ของข้าพเจ้าทั้งหลายได
ขอ้ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เข้าถึงเรื่องธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ทรงอภิญญา
ทรงอภิญญา
ทำวิชาธรรมกายได้
ทำวิชาธรรมกายได
เป็นมหัศจรรย์
้ เป็นมหัศจรรย์
บาปกรรมอันใด
บาปกรรมบันได
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกาล
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ตลอดไป
ตลอดไป
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมาร
และวิบากมาร
บาปกรรมมันใหม่
บาปกรรมอันใหม
ข่ออย่าได้กระทำทั้งกายวาจาใจ
ขออย่าได้กระทำ ทั้งกายวาจาใจ
ขอให้บริสุทธิ์ตลอดไป
ขอให้บริสุทธิ์ตลอดไป
ทุกวินาที
ทุกวินาที
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
บุญกุศลใด
บุญกุศลใด
ที่ได้ตั้งใจ
ที่ได้ตั้งใจ
กระทำไว้ดีแล้ว
ทำไว้ดีแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกาล
จนถึงปัจจุบันวันนี้
จนถึงปัจจุบันวันนี้
ในขณะนี้
ในขณะน
ขอให้ประมวลรวมกัน
ขอให้ประมวลรวมกัน
ส่งผลก่อน
ส่งผลก่อน
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
มีฤทธิ์มีเดช
มีฤทธิ์มีเดช
มีอานุภาพ
มีอานุภาพ
อย่างไม่มีประมาณ
อย่างไม่มีประมาณ
ให้เข้าถึงเรื่องธรรมกาย
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ได้โดยเร็วพลัน
ได้โดยเร็วพลัน
มีสมบัติอัศจรรย์
มีสมบัติอัศจรรย์
ทันใช้ในปัจจุบัน
ทันใช้ในปัจจุบัน
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบ
คุณสมบัติ
ัติ คุณสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญสุข
ลาภยศสรรเสริญสุข
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศา
เอาไว้ใช้สร้างบารมี
ล เอาไว้ใช้สร้างบารมี
ในทุกๆบุญ
ในทุกๆบุญ
ของเรื่องเดชเรื่องคุณหลวงพ่อ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอให้ได้รู้ก่อน
ขอให้ได้รู้ก่อน
พูดก่อน
พูดก่อน
ทำก่อน
ทำก่อน
สำเร็จก่อน
สำเร็จก่
<coughs> ทำได้เกินเป้าหมาย
อน ได้เกินเป้าหมาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความน้อยใจ
ไม่มีความน้อยใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่กำลังใจ
มีแต่กำลังใจ
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารมี
<coughs> ขอให้ได้สร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
ด้วยมหาปีติ
ด้วยมหาปิติ
ทุกวินาที
ทุกวินาที
สร้างบารมี
สร้างบารมี
ไม่มีประมาณ
ไม่มีประมา
สร้างบารมี
ณ สร้างบารมี
ตลอดกาล
ตลอดกาล
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
<coughs> แด่พระเดชพระคุณ
แด่พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
ขอให้พระเดชพระคุณ
ขอให้พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
หายจากป่วยไข้
หายจากป่วยไข้
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
เป็นร่มโพร่มไทร
เป็นร่มโพร่มไทร
เป็นหลักชัยหลักใจ
เป็นหลักชัยหลักใจ
เป็นที่พึ่งพาอาศัย
ที่พึ่งพาอาศัย
น้อมนำใจล
นู้อมนำใจลูกๆให้สว่างไสว
กๆให้สว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกายภายใน
เข้าถึงพระธรรมกายภายใน
กลับดุสิตบุรี
กลับดุสิตบุรี
ได้อย่างสง่างาม
ได้อย่างสง่างาม
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า ทั้งหลาย
อธิษฐานไว้ดีแล้ว
อธิษฐานไว้ดีแล้ว
ในเบื้องต้นทั้งปวงนี้
ในเบื้องต้นทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพพระธรรมกาย
ของพระผู้ปราบมาร
ของพระผู้ปราบมาร
จงทุกประการเถิด
จงทุกประการเทอ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโห ตุ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจ้าภาพประกอบพิธีถ่ายชีวิตโคได้ณ บัดนี้โส อันทรันโทสุขิโตวิรุฬโหพุทธศาสเนอโรโหสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยานติปิสาอันทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสัพเพหิยานติปิเตอันทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรหาสุขิตาโหนทัสหสัพเพหิยานติปิภวันตุสัมภมะหลังรังกันตุสัมพันเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสนทีภวันตุเตภวันตุสัมภมะหลังรังขันตุสัมพันเทวตาสัมพันธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรังขันตุสัมพันเทวตาสัมภสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะ จะมีแต่ความสุขทั้งกายและใจมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ มีสมบัติจากพระพัฒจินไตยทันใช้ในปัจจุบัน เข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลันขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัย อายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนเป็นบุญสร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจ สุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญ เบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หัก ตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อมสติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมากร้อยยี่สิบปีแข็งแรงดูดีเหมือนยี่สิบปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไปเรื่อยเร็วเรื่อยไวรวยแซงดำเนินตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ
สาธุ
ลำดับต่อไปเราก็ไปเทปากันนะ อาราธนาหลวงปู่ให้เห็นชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาคุมบุญให้ลูกหลานด้วยเธอตั้งใจให้ดีนะ ศูนย์เจ็ดสอง ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมอา ทุอา ทุ อา ทุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเข้าถึงพระธรรมกาย เดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นสาเหตุให้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปได้ทั่วโลกจงทุกประการเทอญ ลำดับต่อไปพระอาจารย์ จะขอเรียนเชิญทุกท่าน นั่งสมาธิ ทำใจให้ใสสะอาดกันสักครู่หนึ่งนะ รับร่างกายของเราให้สบาย หลับตาของเราเบาๆไม่ตั้งใจมาก คล้ายกับเรา นอนหลับ เพลินๆใกล้ๆจะหลับ ให้ร่างกายของเราสบาย ให้ผ่อนคลาย